มาต่อ EP ที่ 17 กับเรื่องราวลับๆขององค์หญิงผู้เกิดใหม่นะคะ เพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ คุณหนูรอง ห้องโถงบรรพบุรุษไม่ใช่สถานที่จะมาส่งเสียงเอะอะโวยวายได้นะเจ้าคะ เชิญกลับไปเสียเถิด อย่าทำตัวเหมือนคุณนายรองที่ถูกท่านย่าลงโทษเลยนะเจ้าคะ ป้าทั้งสองท่านเคยเฝ้าประตูไว้คงไม่เหนื่อย คอยเฝ้าประตูไว้คงเหนื่อยแย่มากๆ คุณหนูของข้าได้เตรียมเหล้าหอมๆมาให้ป้าทั้งสองคนได้ดื่มให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นด้วยนะเจ้าคะ เกิดเรื่องขึ้นมากมายถึงเพียงนี้ แต่นางยังนิ่งอยู่เช่นนี้ได้ ฉูฮุ่ยหรุยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับ
ท่านป้
ที่เขาส่งลิงก์มา
ากำลังรอท่านพ่ออยู่หรือเจ้าคะ ข้านำอาหารมาให้ท่านป้าทานสักหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ท่านป้าไม่ชอบทานหมูสามชั้นหรือเจ้าคะ ก็คงจะจริงเพราะท่านป้าน่ะชอบเนื้อสดใหม่มากกว่าเนื้อแก่หนังเหนียวมีมันมากจนเลี่ยนแบบนี้ใครจะทานลง ท่านป้าไม่อยากทานก็ไม่ต้องทานสิเจ้าคะ จะมาหงุดหงิดเช่นนี้ทำไมกัน อี้เอ๋อ แม่รู้ว่าเจ้ากตัญญู แต่แม่ไม่สามารถทานอาหารได้ อี้เอ๋อนำอาหารกลับไปเสียเถิด กัดฟันพูด นางยังทนได้เก่งจัง แม่ข้าตายไป10 กว่าปีแล้ว ท่านขาวสะอาดมาทั้งชีวิต แต่มาพบกับสิ่งสกปรกอย่างเจ้า ท่านแม่คงขยะแขยงน่าดู วันนี้น้องสามหายดีแล้ว แต่น่าเสียดายที่เอาแต่โวยวายด่าว่าองค์ชายหยุนว่าเป็นคนสารเลว แถมยังยืนยันจะแต่งงานกับองค์ชายหานให้ได้ เจ้าว่าหากนางตั้งครรภ์ขึ้นมา พอกันที เจ้าเกลียดข้าก็มาลงที่ข้า หากน้องเจ้าเสื่อมเสียชื่อเสียง เจ้าจะมีความสุขมากหรือไง เจ้ามันก็ชั่ว เจ้าแผนการ อย่าคิดว่าข้าจะรู้ไม่ทันเจ้า งั้นเหรอ ข้าได้ข่าวมาว่าระหว่างที่เฉินหยูฉินเดินทางกลับมา ได้เจอกับโจรป่าเข้า ฉินเอ๋อ ฉินเอ๋อ ฉินเอ๋อของแม่ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะลูก ห้องหนังสือ ท่านพี่เจ้าคะ หลี่ชิงหยี คุณนายสาม นังคนอัปรีย์ สำนักวุ่นวายถึงเพียงนี้ แต่เจ้ากลับมายั่วยวนนายท่านอย่างงั้นหรือ เจ้าต่างหาก ทำไมถึงไม่นั่งทบทวนตัวเองอยู่ในห้องโถงบรรพบุรุษ ออกมาทำไมกัน ลูกชายจะเป็นตายร้ายดียังไงท่านพี่ไม่คิดจะสนใจแล้วหรือเจ้าคะ ห่วงแต่ความสุขของตัวเอง ไม่กลัวว่าตระกูลเฉินจะไม่มีทายาทสืบทอดบ้างหรือเจ้าคะ หากฉินเอ๋อได้ยินเจ้าพูดเช่นนี้ เขาคงไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วล่ะ วันนี้เจ้าหมดสิ้นหนทาง ถึงขั้นใช้ลูกชายมาเป็นเครื่องมือเรียกร้องความสนใจแล้วงั้นรึ ดูซะให้เต็มตา นี่คือจดหมายรายงานที่ฉินเอ๋อส่งมาให้ข้าวันนี้ พวกเจ้า เอ้ย เฉินเซียนอี้ นางปั่นหัวข้า พวกเจ้าเข้ามา พาคุณนายรองกลับไปที่ห้องโถงบรรพบุรุษซะ หากข้าไม่สั่ง ห้ามให้นางออกมาเด็ดขาด กลางคืน โลกที่ไม่มีวันหลับใหล หืม ตอบกลับจดหมายขององค์หญิงเฉินจีซีไปว่าหากต้องการฆ่าเฉินเซียนอี้ ค่าจ้างต้องอย่างน้อย 50,000 ตำลึง น้อยกว่านี้ไม่รับ เจ้าเป็นคนที่โง่เง่าจริงๆ มีที่ไหนเรียกร้องเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อมาฆ่าตัวเอง อย่าลืมสิ ที่นี่ไม่มีเฉินเซียนอี้อยู่หรอกนะ มีแต่ฟู่จือเหอคุณชายมหาเศรษฐีเท่านั้น จบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ EP ที่ 18 ให้นะคะ